โอเคเราก็ได้เอลิส ไม่ใช่ ได้เอลซ่า เออ เอลซ่านะ เป็นตัวธาตุไม้ที่เก่งมากๆในตอนนี้ โอเค เรามา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค เรามาเพิ่มระดับกันนะ โอเค โอเค แล้วก็ max ไม่ใช่ max เออ max level max นั่นแหละ โอเค ต้องยังไม่ max นะ เพราะว่ายังไม่มีกบดำรอไต่หอคอยกัน โอเค มาเอลซ่าเข้าทีมเลย โอเคนะ เราไปลองทดสอบกัน ปึ๊บ เอลซ่า ปึ๊บ เราก็มาใส่เกียร์กันเลย โอเค เกียร์ก็ใส่หมดเรียบร้อยแล้วนะ ส่วนใครจะเปลี่ยนจากธนูเป็นปืนก็ได้นะ เป็นปืนเพื่อเพิ่มระยะในการโจมตีนั่นเอง เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ตีค่อนข้างเออใกล้มากๆนะ ระยะในการโจมตี ใครจะใช้เป็นปืนก็ได้ ใช้เป็นธนูก็ได้ แล้วแต่เลย ส่วนช่องกลางผมแนะนำเป็นเพิ่มเลือดนะ จะใช้เป็นเกิบก็ได้นะ ก็แล้วแต่ เพราะว่ามันค่อนข้างบางแล้วก็ยังไม่แม็กนั่นเองนะ โอเคไปทดสอบกันเลย let's go เอลซ่ามา ปึ๊บ บับนะ เป็นบับนะป้อม บับอีกครั้ง เอาวะ ปึ๊บ อื้อหือ ค่อนข้างลึกมากๆ โอเค ปึ๊บ อื้อหือ เป็นตัว skill แถบหลังนะ โอเค เป็น skill ค่อนข้างลึกมากๆ โอเค มีคนมาช่วยนะ ก็ค่อนข้าง buff ดีแล้วก็เก่งมากๆ แล้วก็ buff หน้าป้อมนะ ใส่ skill ค่อนข้างดีอยู่ แต่ผมคิดว่ามัน เออ buff เยอะเกินไป ทำให้แบบ damage ค่อนข้าง เออ ช้านิดนึงนะ ผมคิดว่านะ แต่ก็ได้อยู่ โอเค คอมอาจจะ lag ๆนิดนึงนะ ขออภัย เลโซ ปึ๊บปึ๊บ ก็ได้อยู่ เป็นตัวผมว่าเก่งอยู่นะ อาจจะ ดาม damage ไม้ค่อนข้างรุนแรง เอลซ่านะมีทักษะ skill หนึ่งคือ reset เวลาทักษะ ของ Ranger ของพรรคพวกส่วนหนึ่งนะเป็น reset skill นั่นเอง สองคือเพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม พื้นที่การใช้ skill ของพรรคพวกนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน เจ็ด วินั่นเอง แล้วก็ skill สองเป็น damage นะยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูก็คือตีทะลุ damage นั่นเอง แล้วก็ลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ สร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิต เอ้ยของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะ โอเค ส่วน เอ่อความสามารถพิเศษก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็คือการต้านทักษะ ไหวพริบนั่นเอง ค่อนข้างเสียดายนิดนึงนะ ถ้าแบบเป็นเพิ่มแร่เป็นอะไรแบบ ที่เขานิยมกันในตอนนี้ก็ผมว่าเป็นตัว โกงเลยนะ อันนี้แบบ อย่างธรรมดา โอเค ใส่เป็น แทนนาเดโกะแล้วกัน โอเคมา เราไม่รู้นะว่าจะชนะหรือแพ้ แต่ก็เตรียมใจไว้เรียบร้อยนะ เพราะว่ามันยังไม่ max เราแค่จะมาดู skill เฉยๆ ทำไมมันซูมไม่ออกอ่ะ ปึ๊บ ยังไม่โดนนะ เดี๋ยวขอปรับภาพนิดนึง โอเค มันไม่ lag มาก จะได้ดู skill ได้ ปึ๊บ โอเค ก็ได้นะ ก็แรง กดแช่แข็งมากดอมตะกลับนะ โอเค เราก็ยืนแข็ง แข็งมากๆจึบ โอเค ก็แรงนะ ปึ๊บ โอเค บอสจระเข้ก็ตายไปหนึ่ง โอเค ต้อง มันแหลกนิดนึงนะ ต้องขออภัย แต่ก็ได้อยู่ ค่อนข้างยืนดีนะ โอเค ยังไม่ตายเลย โอเค เอาหน่อย ปึ๊บ ก็ชัยชนะเป็นของเรานะ นึกว่าจะแพ้ รี skill รัวๆ เอาดีครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค มันไม่เห็นผลนะ ไม่เห็นเยอะเท่าไหร่ โอเค มาตีครับ ทีมตัวเองแล้วกัน โอเค เป็น ไอ ดี หลักนะ เออ ไม่ได้แอดตัวเอง โอเคมา พี วี พี กันต่อเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค มีธาตุไม้หก หกตัวนะ ก็จัดเลยแล้วกัน คลิปนี้อาจจะพูดน้อยๆนะ เพราะว่าค่อนข้างเหนื่อย เพิ่งตื่นด้วย โอเค สลับ เอ บี ไป ปึ๊บ อื้อหือ ก็เจ็บนะ เอาดีครับ อืม ก็แรงนะ แรงมากๆ อืม แรง แรง แรงมาก ทำไมมันซูมออกไม่ได้ โอเค ก็ง่ายนะ เพราะว่าธาตุน้ำเขาเยอะ แล้วก็มีตัวสังหาร อย่าง เอ เอลซ่า เออไซลา เอลซ่า เกือบพูดว่า เอลิส อีกละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคมา ธาตุน้ำห้าตัวแล้วก็ เอลิส จัดมา ปึ๊บ ทำไมมันซูมออกไม่ได้ ผมยังงง โอเค เล่นก่อนนะ โอเค มา โอเค รี skill ไปแล้วนะ ปึ๊บ อื้อหือ เจ็บนะ โอ้ ก็แรงมากๆ ตัวโกงเลยนี่หว่า โอเค โอเคมา เรื่อยๆเลย ไม่มีธาตุน้ำนะ แล้วก็ไม่อยากเล่นสักเท่าไหร่ หนึ่ง สอง โอเค ทีมตึงเกิน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ลองนะ Let's go ผมอัดเลยอย่างวันนี้ โอเค อัดแล้วนะ ปึ๊บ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  มันแหลกนะ โอเค ซูมออกได้แล้ว โอ้โห ทัด แรงเกิน ทัดเขานะ บ่าวนักพยากลเขาแรงมาก พัดมาพัดกลับ โอ้กดพัดไม่ติด อะไรวะเนี่ย ลกไปหมดแล้ว โอ้โห เอาหน่อยลูก ข้อเสียมันมีแบบไม่ค่อยออก skill นะ ออกแต่แบบรี skill โอเค ออกทีนึงก็เจ็บนะ แหลกมากๆเลย ผมไม่รู้นะเป็นไร โอเค อุ้ยแรงนะ แบบใส่ skill รอบหนึ่งก็แบบ เห็นไหม แต่บาวเขาค่อนข้างเก่งนะ อ๋อก็เสียดายอยู่ อือตัวเดียว อะไรวะนี้ แรงเกินบาว โอเค น่าจะแพ้แล้วนะ น่าจะแพ้พอเราแหลกด้วยละ โอเค ถ้ามันแม็กจะเอาโทรศัพท์มารีวิวแล้วกัน เพราะว่าอันนี้เล่นในคอม ก็เซ็งนิดนึง โอเค ถ้าเอลิสแม็กก่อน ไม่ใช่เอลิสเอลซ่า อ้าวโถอะไรมาเนี่ย โอเคมา มันแหลกนะ โอเคมาเลย ปึ๊บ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 โอเคซูมออกได้แล้วนะ โอเคโซ่หน่อยปึ๊บไม่โดน ถ้าโดนน่าจะแบบ ตายเลยนะถ้าโดน โอ้มันแหลกเกินไม่ไหวต้องกดคูณสองเลย เอาหน่อยเอาหน่อย มันวาบวาบนะ เพราะมันแหลกนิดนึง โอ้โหแพ้เลย โอ้โหก็แรงนะตัวมันแรงมาก แต่แบบน่าจะแหลกไปด้วยนะก็เลยไม่ไหว มันแหลกเกิน โอเค เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะจะเอามือถือมาเล่น โอเค อืม แต่ตัวมันเก่งนะผมว่า เดี๋ยวไปทดสอบที่อื่นก็แล้วกัน เราเป็นคลิปหน้านะ โอเค เป็นเกียร์แบบนี้เลยนะถ้าเกียร์ฟรี จะใช้เป็น เออธนูก็ได้เป็นปืนก็ได้นะโอเค โอเคครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจโอเคนะ โอเค let's go โอ้แหลกเกิน